แฟนละครแห่พูดใส่มาริโอ้เมาเร่อก่อนลามถึงผกก.แอนมาริโอ้เมาเร่อโดนตั้งกระทู้วิจารณ์รูปร่างหน้าตาลดหุ่นหน่อยเถอะออกกล้องจะได้ดูดีล้านแอนทองประสมบอกแล้วแต่ดูเหมือนไม่ค่อยทำโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากสำหรับพระเอกสุดฮอตมาริโอ้เมาเร่อเราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเขามีสาวๆตกหลุมรักในฝีมือความสามารถและความหล่อเหลาแต่ล่าสุดหนุ่มมาริโอดันถูกตั้งกระทู้วิพากษ์วิจารณ์รูปร่างที่ชาวเน็ตหัวข้อบอกว่ามาริโอคือไม่รักษาหุ่นเลยล่าสุดเห็นคลิปใน TikTok แฟนคลับเอามาลงหน้ากลมก้นใหญ่ร่างหนาดูทรงเป็นคนอ้วนง่ายด้วยพร้อมบอกต่อว่าลดหน่อยเถอะออกกล้องจะได้ดูดีแอนทองก็บอกประจำแต่ดูเหมือนไม่ค่อยทำตามเท่าไหร่ไม่นานมานี้เรื่องนี้ใครจะทนไหวบอยปกรณ์นิกกี้แจ็คแฟนฉันคาริสาและดีเจอ๋องรวมตัวซัดกลับชาวเน็ตวิจารณ์รูปร่างมาริโอสืบเนื่องจากประเด็นที่พระเอกสุดฮอตมาริโอ้เมาเร่อถูกตั้งกระทู้วิพากษ์วิจารณ์รูปร่างมาริโอคือไม่รักษาหุ่นเลยล่าสุดเห็นคลิปใน TikTok แฟนคลับเอามาลงหน้ากลมก้นใหญ่ร่างหนาดูทรงเป็นคนอ้วนง่ายด้วยและบอกว่าลดหน่อยเถอะออกกล้องจะได้ดูดีแอนทองก็บอกประจำแต่ดูเหมือนไม่ค่อยทำตามเท่าไหร่งานนี้โลกออนไลน์ต่างซัดกลับชาวเน็ตรายนี้และพบว่า5ดาราชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยก็พากันออกมาโต้กลับชาวเน็ตที่วิจารณ์มาริโอในหน้า account ที่เผยภาพชาวเน็ตวิจารณ์บอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ได้บอกว่ามาริโอนิสัยดีจิตใจดีอันดับต้นๆในวงการแล้วเรื่องหล่อไม่ต้องพูดถึงโอแมงหล่อชิบหายทุกคนรู้นิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์บอกว่าโอหล่อนิสัยดีสุดคนหนึ่งครับในวงการแจ็คแฟนฉันบอกว่ามาริโอมันนิสัยดีน่ารักครับพี่อย่าเสือกดีกว่าครับเชื่อผมไม่อยากให้เพื่อนผมเครียดถ้าพี่จะว่าหรือจะด่ามาด่าผมแทนแฮชแท็กแล้วก็ฟังเพลงใหม่ผมด้วยยอดวิวกูน้อยคาริสาสปริงเกตบอกว่าอ้วนได้ผอมได้เอาสะดวกเขาดีกว่าไม่ใช่สิ่งที่เราหวังและเขาต้องทำตามอยากเห็นใครเป็นยังไงก็เอาไปปรับตัวเองไม่ต้องให้คนอื่นเปลี่ยนตามใจตัวเองดีเจอ๋องเขมรัตน์สุนทรนนท์บอกว่าอย่าเอามาตรวัดตัวเองมาวัดคนอื่นเลยมันวัดกันไม่ได้หรอกเขาอาจจะ enjoy ที่เป็นแบบนี้ก็ได้สำคัญที่เขามีความสุขที่เขาจะเลือกเป็นแบบไหนก็ได้ไง